แอบไปนอนมาหนึ่งนี่พร้อมสำหรับการเดินทางไปแคชเมียร์แล้วค่ะ เรามา recheck ของกันอีกครั้งดีกว่า หมอนรองคอหมวก แว่นตากันแดด ยาค่ะ อาหารแล้วก็มีมาม่า ทูน่ากระป๋อง อาหารพร้อมค่ะ ขนมก็มีนะคะ พร้อมจนไม่มีที่จะเก็บแล้วค่ะ สำคัญที่สุดสำหรับปุณที่จะต้องพกไปด้วยทุกครั้งเลยก็คือหนังสือค่ะ พกไปด้วยทุกครั้งทุกทริปมีไว้อุ่นใจค่ะ สิ่งที่สำคัญมากๆที่จะขาดไม่ได้สำหรับทุกคนนั้นก็คือนั่นก็คือนั่นก็คือเงิน อย่าลืมนำเงินไปด้วยนะคะทุกคน และสิ่งสำคัญมากที่สุดสำหรับการเดินทางเพื่อนคู่ใจนั่นคือพาสปอร์ตค่ะทุกคน อย่าลืมหยิบพาสปอร์ตกันออกไปจากบ้านนะคะทุกคน สิ่งสำคัญสำหรับปุณมากๆอีกหนึ่งสิ่งนั่นคือมาม่าค่ะ มาม่าที่พี่แต้วฝากไว้นะคะทุกคนปุณเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วพบกันที่สุวรรณภูมินะคะ See you.